ความสุดยอดของโบนัสทีมอยู่ตรงนี้ครับคือเรื่องของการยกยอดนั่นเอง ทีนี้โบนัสทุกๆข้อของ Monavie นะครับเขาจะทำการคำนวณและจ่ายให้เราเป็นรายสัปดาห์นะครับทุกบ่ายโมงของวันเสาร์ระบบจะทำการคำนวณทันทีเลยว่าภายใต้องค์กรของเรามีคะแนนฝั่งละเท่าไหร่แล้วก็กลายมาเป็นโบนัสให้เรานะครับทีนี้ยกตัวอย่างว่าบ่ายโมงของวันเสาร์นี้ด้านซ้ายเรามี 80,000 คะแนนด้านขวามีอยู่ที่ 50,000 คะแนนนะครับเราคูณ 12% ที่ฝั่งคะแนนน้อยกว่านะครับสัปดาห์นั้นได้มา 180,000 บาทนะครับ ทีนี้สังเกตครับว่าฝั่งด้านซ้ายมือของเราจะมีส่วนต่างอยู่ที่ 30,000 คะแนนที่ยังไม่ได้ถูกคำนวณนะครับ เขาไม่ได้ลบทิ้งครับแต่เขาเก็บไว้ให้เราคือยกยอดเอาไว้รอเราเลยในสัปดาห์ต่อมา ดังนั้นในสัปดาห์ถัดมาครับเรามีคะแนนรอไว้แล้ว 30,000 คะแนนกว่าจะถึงบ่ายโมงของวันเสาร์ฝั่งนี้ขึ้นมาอีก 90,000 ฝั่งอีกฝั่งนึงขึ้นมาอีก 100,000 คะแนน 30,000 กับ 90,000 บวกกันเป็น 120,000 ถูกไหมครับคูณฝั่งคะแนนน้อยกว่า 100,000 คะแนนเราคูณเข้าไป 12% ได้มา 360,000 บาทนะครับ คือต้องบอกว่า ทุกๆคะแนนในโบนัสทีมของ Monavie เนี่ย จะถูกเก็บเอาไว้ให้เราโดยไม่มีการตัดทิ้งเลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับต้องบอกว่าอันนี้สุดยอดจริงๆเลย จริงๆแล้วเฉพาะโบนัสทีมนะครับข้อนี้ข้อเดียวโดยไม่รวมข้ออื่นนะครับเราสามารถรับโบนัสไปได้สูงสุดเลยนะครับถึงสัปดาห์ละ 360,000 บาทนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับเฉพาะโบนัสทีมข้อเดียวนะครับรับไปเลยสัปดาห์ละ 360,000 บาทนะครับ คูณ 4 เข้าไปนี่เดือนหนึ่ง 1,440,000 บาทนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะ ทำใจรับกันได้ไหมครับเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดว่า เราไม่ใช้เรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปเนี่ยนะครับสัปดาห์ละ 360,000 เดือนละล้านกว่านี้ก็น่าจะพออยู่กันได้นะครับ จริงๆแล้วจะให้ได้รับรายได้สัปดาห์ละ 360,000 เนี่ย เราต้องการคะแนนเพียงแค่ข้างละ 100,000 คะแนนซ้าย 100,000 คะแนนขวาเท่านั้นเองนะครับแต่เวลาคะแนนองค์กรเราเติบโตคะแนนมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ฝั่งนี้เกิดขึ้นมา 200,000 อีกฝั่งนึงเกิดขึ้นมา 300,000 คะแนนจะตัดไม่ทันละพอคะแนนตัดไม่ทันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเรามาลองมาดูกันครับ นี่คือภาพที่ก๊อปมาจากหน้าเว็บนะครับของคนที่เขาทำงานใน Monavie มาได้ 3 ปีแล้วนะครับเป็น upline ในสายของ VSG เรานี่เองอยู่ที่มาเลเซียนะครับปัจจุบันเป็นตำแหน่ง Hawaiian Blue Diamond นะครับ3 ปีผ่านไปเขามีคะแนนสะสมอยู่เนี่ยข้างซ้ายที่54ล้านคะแนนและข้างขวา34ล้านคะแนนนะครับเยอะมากๆจริงๆเลย จากคะแนนที่สะสมตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่บอกว่าเขาสามารถจะรับรายได้สัปดาห์ละ 360,000 เนี่ยไปได้อีกทุกสัปดาห์ในอีกตลอด7 ปีข้างหน้าครับ และนี่คือสิ่งที่เราสามารถเก็บเป็นมรดกตกทอดนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานของเราคุณพ่อคุณแม่ของเราบริจาคกองทุนอะไรยังไงได้หมดเลย เราสามารถที่จะทุ่มเททำงานนะครับ เพียงช่วงระยะเวลาอันสั้นๆ 2-3 ปี แต่หลังจากนั้นชีวิตที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจะเลือกได้เลยว่าเราต้องการจะใช้ชีวิตของเราแบบไหนอย่างไรกับใครนะครับ และนั่นก็คือ ความสุดยอดของแผนการจ่ายผลตอบแทนของโบนัสทีมนะครับ โบนัสอันต่อมาครับเขาเรียกกันว่าโบนัสการขึ้นตำแหน่ง คือใน Monavie เนี่ยเขาจะมีตำแหน่งหลากหลายมากมายเลยนะครับ แล้วเวลาเราขึ้นแต่ละตำแหน่งก็จะมีโบนัสค่าช้อปปิ้งให้นะครับ เป็น shopping money ถ้าหากเรารับมาหมดเลยตั้งแต่ตำแหน่งแรกนะครับ ตั้งแต่ Star 250 ไล่เรื่อยไปจนกระทั่งตำแหน่งสูงสุดเลยคือ Triple Crown Black Diamond นะครับ ผมไม่อยากจะบอกเลยว่ายอดรวมจะอยู่ที่เท่าไหร่ อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะครับ ถ้าเห็นตัวเลข โบนัสค่าขึ้นตำแหน่งทั้งหมดหากเรารับหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 213 กว่าล้านบาท ตัวเลขเยอะๆอย่างนี้นี่คือแจกกันมาแล้วนะครับ บางคนที่ขึ้น Crown Black Diamond นะครับ 3 คนในโลกคนละ 30 ล้านบาทนี่รับไปเรียบร้อยแล้ว Double Crown คนละ 60 ล้านบาทนี่ก็รับไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ นึกง่ายๆแล้วกันนะครับ สมัครกับ Monavie ปุ๊บเนี่ยเขามีเงินฝากไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ 200 กว่าล้านขึ้นอยู่กับว่าเราจะถอนไหม ถ้าจะถอนให้หมด 213 ล้านเนี่ยก็ขึ้นไปเลยนะครับ เป็น Triple Crown Black Diamond ครับ และนั่นคือโบนัสการขึ้นตำแหน่งของ Monavie ครับ ทำงานมาหนักๆนะครับ คงอยากไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนกันบ้าง ซึ่ง Monavie เขาก็จัดเตรียมทริปท่องเที่ยวหรูๆไว้ให้เราเยอะแยะมากมายนะครับ ขึ้น Ruby ครับ เป็น Ruby Fly In ได้ท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ ทุกอย่าง 5 ดาวหมดเลย แต่ถ้าอยากไปต่างประเทศนะครับ เป็น Diamond ไปเลยครับ อันนี้เป็น Diamond Destination นะครับ ไปพักกันที่ Grand Valley Resort ที่ฮาวายครับ และข่าวดีคือ 1 รหัสเนี่ยไปได้ 2 ที่นั่งนะครับ ตำแหน่งต่อมา Purple Diamond ครับ อันนี้ไปเที่ยวที่เกาะโบลาโบลาที่ตาฮิตินะครับ จริงๆเกาะสถานที่นี้เนี่ยโดยปกติแล้วต้องเป็นระดับไฮโซเขาไปฮันนีมูนกันนะครับ แต่เราไม่ต้องห่วงครับ ถึงตรงนั้นถ้ายังไม่มีคู่ ผมเชื่อว่าคงหากันได้ ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ นั่นคือ Purple Diamond ตำแหน่งต่อมาครับ Black Diamond อันนี้ได้รถ Benz SL 550 นะครับ ประจำตำแหน่งเลย ซื้อเองได้ครับ แต่ได้ฟรีก็น่าจะดีกว่านะครับตำแหน่งต่อมา Royal Black Diamond นะครับ อันนี้ได้มีโอกาสใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของ Monavie นะครับ พาครอบครัวของเราไปท่องเที่ยวแบบ VIP ที่ต่างประเทศได้ 1 ครั้งนะครับ ตำแหน่งต่อมา Presidential Black Diamond อันนี้ไปเที่ยวกันที่บาฮามาสนะครับ 2 ที่นั่งเหมือนเดิมนะครับ Imperial Black Diamond เมื่อกี้นั่งเครื่องแล้วคราวนี้มานั่งเรือยอชต์บ้างละกันนะครับ อันนี้เป็นเรือยอชต์ที่เป็น autopilot ครับ ตั้งไว้เลยอยากไปที่ไหน เดี๋ยวไปล่องกันทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับ ไปเที่ยวสเปนไปเที่ยวกรีซกันนะครับ ตำแหน่งต่อมาครับ Crown Black Diamond เมื่อกี้ได้รถเบนซ์ไปแล้วนะครับ คราวนี้มีรถซุปเปอร์คาร์เอาไว้ให้เลือกนะครับ ชอบแบรนด์ไหนเลือกเอาเลย มีตั้งแต่ Ferrari Maserati Lamborghini Bentley Rolls Royce นะครับ ชอบยี่ห้อไหนเลือกยี่ห้อนั้นได้เลย นั่นคือ Crown Black Diamond นะครับ ตำแหน่งต่อมา Double Crown Black Diamond โอ้โห อันนี้นี่ทริปท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ปีละ 5 ครั้ง เรียกว่าเที่ยวกันอย่างเดียวแล้วตอนนั้น ตำแหน่งสูงสุดครับ ตรงนี้ยังไม่มีใครไปถึงนะครับ อาจจะรอบางท่านที่ฟังผมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะไปถึงกันให้ได้ นั่นคือ Triple Crown Black Diamond ครับ กว่าจะถึงตำแหน่งนี้นะครับ คงไปเที่ยวกันมาทั่วโลกแล้ว คงไม่รู้จะพาไปไหนครับ เลยพาไปเที่ยวใน อวกาศเองนะครับ กับ Virgin นั่นเอง ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวจริงๆนะครับ ที่พาคนไปเที่ยวในอวกาศ ความจริงมีคนไทยไปเหมือนกันนะครับ ได้ข่าวว่าเจ้าสัวบุญถาวรเนี่ยไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายทริปนี้ไปเนี่ย70 กว่าล้านได้ แต่ของเราไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสเงินสด จะเป็นทริปท่องเที่ยวต่างๆ จะเป็นรถซุปเปอร์คาร์เยอะแยะมากมายนะครับ Monavie จัดเตรียมไว้ให้เราหมดแล้ว ถ้าเราอยากจะมีส่วนร่วมกับแผนการตลาดก็ได้เลยนะครับ และเราสามารถได้ทั้งหมดนี้ง่ายๆเลยจากการเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆของ Monavie นะครับ จากการดูแลตัวของเราเองและคนที่เรารักนะครับ เพียงแค่นี้เอง พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าหลายๆท่านนะครับ คงอยากจะรู้แล้วว่าบริษัทอะไรนะที่ผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าดีๆแบบนี้มาให้เรา บริษัทอะไรนะที่เตรียมแผนการตลาดที่สุดยอดแบบนี้เอาไว้ให้เรา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Monavie กันสักหน่อยนะครับ ผมมี VTR มาฝากให้พวกเราได้ดูกันครับ มีชื่อว่า VR MONAVIE เดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
On behalf of the founders of Monavie, my good friends Henry Marsh and Randy Larson, I am Dallin Larson, inviting you to join the Monavie family. That rare five-star company that offers the right product, the right compensation, the right timing, the right management and leadership, and the right cause. I invite you to begin moving from success to significance and to help Monavie to become not necessarily the best company in the world, but the best company for the world.
Monavie เปิดตัวมานะครับที่รัฐยูทาห์ในอเมริกาตั้งแต่ปี 2005 ตอนนี้ก็ 7 ปีนิดๆแล้วนะครับ และตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย เพราะว่ากลายเป็นบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับ ลองเอ่ยชื่อมาเลยทุกๆบริษัทที่เรานึกได้นะครับ ใหญ่ๆ อย่าง McDonald's Apple Microsoft อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ Monavie ถูกจัดว่าเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับ โดยวัดกันจากอะไร เขาวัดกันจากยอดขายครับ Monavie สามารถทำยอดขายแตะ1 billion US ดอลลาร์หรือว่าตีเป็นเงินไทยคือ 30,000 ล้านบาท ได้เร็วที่สุดในโลกนะครับ โดยใช้เวลาไม่ถึง 3 ปีเลย ในกลุ่มของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย Monavie ถูกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ โดยนิตยสาร Incorporate 500 โดยมี growth หรือว่าอัตราการเจริญเติบโตอย่างที่เราเห็นกันตรงกลางนะครับ ถึงเกือบ 6,000% เลยทีเดียว แบรนด์ของ Monavie เนี่ยปัจจุบันได้รับการยอมรับไปในทุกๆวงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงการนักแสดงนักร้อง หรือว่าจะเป็นวงการกีฬาอย่างอินดี้คาร์อดีตประธานาธิบดีของอเมริกาบิลคลินตันนะครับ ทีมเบสบอลบอสตันเรดซ็อกของอเมริกานะครับ หรือว่าจะเป็นนิตยสารต่างๆมากมาย ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่า Monavie จะเปิดตัวที่อเมริกา แต่ว่าตอนนี้ขยายไปแล้วทั้งหมด 23 ประเทศในรอบเพียงแค่ 7 ปีนะครับ ไปฝั่งยุโรป ไปฝั่งเอเชีย ไปฝั่งโอเชียเนีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ และก็แน่นอนเลยว่าในหลาย ๆ ประเทศนั้นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ จากการที่ Monavie เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเรียกว่าเดินหน้าทำลายสถิติแทบจะทุกสถิติที่เคยมีมา ความดีความชอบตรงนี้ต้องยกให้กับทีมผู้บริหารของ Monavie ครับ